รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับผมนะครับลักษณะนะครับของเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อนะครับที่มีราคา หนึ่งพัน บาทต่อเหรียญนั้นนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ฟังข้อมูลนะครับให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังช่องนะครับซึ่งเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับปกตินะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่ เอฟ ซี เห็นนะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม นะครับและก็หกสิบสี่ครับ เอฟ ซี ก็นะครับถ้าจับใส่มือครับ เอฟ ซี แล้วก็หมุนนะครับพระเศียรนะครับหรือพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับจะหันลงด้านล่างนะครับ เอฟ ซี นะครับจะเป็นพระเศียรสลับครับ เอฟ ซี เหรียญนะครับ เอฟ ซี หมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี เหรียญหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี ครับหน้ากับหลังจะหันสลับกันหรือนะครับบางท่านเรียกว่าหันตรงข้ามกันนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับแต่นะครับ เอฟ ซี เหรียญที่ผมจะทำการประกาศรับซื้อในวันนี้ก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในรูปแบบของพระเศียรตรงครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาท เอฟ ซี ครับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เป็นนะครับพระเศียรตรงนะผมนะครับได้มาแล้วนะครับแบบนี้ผมได้มาแล้วเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับแบบนี้ครับปี สองห้าหกสาม ผมก็ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี และก็ปีสุดท้ายเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอฟ ซี ผมก็นะครับได้แล้วได้มาแล้วครับ เอฟ ซี นะครับได้มาแล้วเหลือนะครับ เอฟ ซี เหลือเพียงแค่ปีพศเดียวนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับในรูปแบบของพระเศียรตรงครับ เอฟ ซี ที่ผมยังไม่ได้ครับ เอฟ ซี ครับหากปรากฏว่านะครับ เอฟ ซี นะครับเจอเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับและทำการหมุนนะครับหากปรากฏว่านะครับ เอฟ ซี พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่นะครับสิบของเรานะครับหันขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับตรงกันนะครับ เอฟ ซี นะครับมีราคานะครับรับซื้อทันที หนึ่งพัน บาทนะครับช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับยินดีรับซื้อนะครับเหรียญของท่านนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับดูคลิปแล้วนะครับไม่เข้าใจนะครับหรืออยากสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะขึ้น คิว อาร์ Code นะครับให้บนคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์มาสแกนได้เลยนะครับ เอฟ ซี เพื่อนะครับสอบถามนะครับหรือนะครับถ้ามีก็ส่งรูปมานะครับจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับและถามว่าใช่หรือเปล่านะครับตามคลิปที่ผมรับซื้อหรือเปล่าครับ เอฟ ซี สำหรับนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ